สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
ภารกิจกลางดึกครับ เด็กๆทุกคนตอนนี้หมาม้าหน้าหน้าเป็นอะไรมะ
คัน
คันเป็นผื่น
บวม บวม
บวมแดงร้องไห้ ซึ้งกับสภาพชีวิต
หนูก็ร้องไห้
ไหนอะ โอ
เพราะหนูทะเลาะกับป๊าไม่ใช่
้ <laughs> เด็ก
ป๊าผิดคำพูดหนู
เด็กขี้งอนอ่ะ
ก็ป๊าผิดคำพูดหนูอ่ะ
ปาไม่ได้ผิดชมพูเข้าใจผิด
ป๊าป๊าไม่รักหนู
ชูชู
รัก
อย่ามาประจานกันอย่างนี้
ทำไมปาจะไม่รัก
เพราะว่าป๊าผิดคำพูดหนูอ่ะ
อ้าวเข้าสู่ภารกิจแล้วเราจะต้องเดินทางไปตามหายาให้กับหมาม้าพร้อมไหม ไป ลุย
แต่มันมืด
เอาไฟฉายไปด้วยเด้อ
ไหนอะ
ไม่รู้ดีมีไหม
ไม่มีหรอกไปเถอะไปชมพู
มันไม่มี
นะไปไป
แต่มันมืดมากเกินไปอ่ะ
ใช่
เราต้องเปิดไฟในในโทรศัพท์
ไม่เปิดหรอก
ถ้าเราไม่เปิดเราก็มองอะไรไม่เห็นไง
นี่ครับ ตอนกลางคืน
จับ เหมือนมันกลัวผี
เห็นไหมครับ นี่มืด มืดสลัวสลัวเลยเห็นไหมครับ
ถ้าถ้าถ้า
นี่ดูดิ
ถ้ามันมีไฟแดงแดงแสดงว่ามีผีกระสือ
ใช่เปล่า
ใช่
แล้วเราจะเจอไหมอะ
ไม่รู้เพราะว่าผีกระสือมันจะล่าเหยื่อตอนดึก
ล่าเหยื่อด้วยเหรอ
ใช่แล้วแล้วตอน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 เช้าหรือว่าตอนเย็นอะไรนู่นเนี่ยมัน
อ่า
มันจะใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์และ
อ่า
พอเป็นตอนกลางคืนมันก็จะเอาลากมันก็จะเอาและมันก็จะถอดหัวของมันแล้วมันก็ไปล่าเหยื่อและและพอพอมันอิ่มแล้วมันก็จะมา
อ๋อ
มากลับเข้าร่าง
อ๋อไป
มันจะเอาหัวใส่เข้าไป
เอาจะมาจับมือป๊าทำไมเล่า
หนูกลัว
กลัวเอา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 ป๊าสะดุดเลยเนี่ย จะกลัวทำไมเนี่ยเห็นไหมก็แสงก็มีแสงสว่างมีแสงไฟเนี่ย
ให้หนูกลัวผีอ่ะ
ฮะ ไม่ต้องกลัวหรอก
เดี๋ยวหนูจะไปกับป๊าป๊า
อ่ะเนี่ยไป นี่เห็นไหมทางโล่งๆไปเดินขึ้นไป
ไม่เอาไปกับป๊า
แล้วป๊าจะถ่ายยังไงเล่าแล้วหนู จะจับมือป๊าเงี้ยป๊าจะถ่ายยังไง ฮะ
ทำไมไม่จับมือกันนะ
จะไม่ต้องจับมือ
ไม่งั้นไม่งั้นหนูไม่รักป๊านะ
ปกติไม่เห็นจะจับมือป๊าเลยฮะ ฮะ หายงอนป๊ายัง
จะไม่ขอโทษเลย
ฮะ โอ้ขอป๊าขอโทษครับหายงอนป๊ายัง โอเคไป
ถ้างั้นป๊าจะทำอย่างนี้อีก
ทำยังไงอะ
ก็ผิดคำพูดกับหนูไง
อ๋อ
จะจะนอนแต่ว่าไม่นอนไปดูโทรศัพท์แทนมันไม่ไม่ไม่อาบน้ำนอน
โอเคโอเคโอเค
มันมันคือคือสิ่งที่ไม่ดี
โอ
จะตกนรกเอาป๊า
้ โอเคงั้นต่อไปนี้ป๊าก็จะ
ถ้าถ้าป๊าทำแบบนี้เยอะเกินไปป๊าจะป๊าจะตกนรก
โอเคเอาระวังระวังระวัง เน้นต่อไปนี้ป๊าก็จะ
ถ้าถ้ามันเป็นทางมันแบบแบบเนี้ยไม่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 มีเป็นบันไดอะแสดงว่า
เอ้าทำไมไฟเปิดเองอะ
ผีหลอก ป๊าป๊า
งั้นงั้นเอาอย่างนี้ ต่อไปนี้ ป๊าก็จะไม่ให้ชมพูดูโทรศัพท์ละ เพราะว่าถ้าดูโทรศัพท์บ่อยๆอ่ะจะตกนรก เอ้า ไฟ
ผีหลอก
ไฟเปิดเองแล้วชมพู
อ๋อรู้แล้วมันคือไฟแบบเป็นไฟที่ดีที่สุดมันคือไฟมันมันเป็น
นี่ ผ่านประตูไม้
ป้าไปเลย
นี่มา เหนื่อยไหม เอาหยิบค่ะ
สองเม็ดค่ะทำไมไม่นอนคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอเคไป
เดวินหลับไปแล้ว
เดวินหลับไปแล้ว เรายังต้องมาตามหายาให้มาม่าอยู่เลย
รู้ไหมว่าแม่เดวินรู้รู้แล้วว่าหนูทะเลาะกับหมากับป๊าป๊า
จริงเหรอ
จริงเพราะว่าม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 าบอกบอกแม่เขา
เออไปไป
มาดูเอ๊ะ
อะไร
ไม่งั้นหนูไม่งั้นหนูเรียกป๊าป๊าว่าป๊าโป๊ยนะป๊าโป๊ยนะ เมื่อหนูเรียกป๊าป๊าว่าโป๊ยนะ
โอเคโอเค
ป๊ามาดูยากันก่อน
โอเคไหน
เปิดไฟดิเปิดไฟ
โอเค เราได้ยาละไป
กลัวผี
เป็นอะไร
กลัวผี
เอาอยู่แล้วอยู่ดีกลัวได้ไงอ่ะ
เรื่องไฟมันเปิดเองเราไม่หนูกลัว
ไม่ใช่มันเป็นไฟอัตโนมัติลูกถ้ามีคนผ่านมันจะเปิดอัตโนมัติ
ไม่เอา ไม่เอาหนูกลัว
อ่ะไม่เชื่อหนูลองเดินผ่านอ่ะเห็นไหม
ไม่เอา
มันไม่มีหรอกผีกระทรงกระสืออะไรอะลูก มันเป็นเรื่องหลอกเด็ก
ลูก ลูกกลัว
ใช่ไหม ฮะ รักป้าป่ะ พูดก่อนรักไหมคะ
รัก รักจ้ะ
รักจ้ะ <laughs> โอ้ยตรงนี้มืดตึ๊บเลยชมพู
ลูกกลัวผีตรงนี้ แต่ว่ามีมีเขามีคนบอกว่า ถ้าเราส่องกระจก หนึ่งชั่วโมง เราจะจะเห็นผีในกระจก อืม
หนึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
แล้วผีมันไม่รอจนเมื่อยเลยเหรอลูก ฮะ
ผีมันมันจะมา ใกล้ใกล้ใกล้จะถึงใกล้จะกลัวผีแล้วมั้ง
ไปขึ้นไป
เร็วๆป้าไปอยู่กับหนูสิ
ไปเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เอาขึ้นไปสิ
ป้าป้ามาหาหนู
ไม่มี
มาหาหนูป้ามา
ไม่มีหรอกผีอะไรล่ะลูกโอ้
ขึ้นมาดิ
เออไป เย้สำเร็จภารกิจแล้ว
ค่ะ
เหนื่อยไหม เมื่อกี้เราเจออะไรมั้งบอกมาดิ
อ้าวเขาให้มาทั้งหมดเลยเหรอ
ฮะ เมื่อกี้เราเจออะไรมั้ง
เจอเจอผี
เจอเหรอ
เจอ
เจอตรงไหนอะ
ก็ไฟอ่ะไฟมันหลอกหนู
โอ้โห เมื่อกี้มามาลูกบอกว่า มีคนบอกว่าถ้าเราจ้องในกระจกเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงอะเราจะเห็นผีใช่ไหม
เห็นผีในกระจก
ป๊าก็เลยถามลูกว่าอะไรรู้ไหม
หนึ่งนาทีไม่ใช่หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งนาทีเอา
เออป๊าป๊าก็เลยถามลูกว่า เอ้า งี้ผีไม่รอเบื่อแย่เลยเหรอลูก
ไม่มันจะมาหาเราพอพอครบ มันมันมันก็จะนอนเล่นกับเพื่อนจนพอพอพอเวลาหมดมันก็ไปหาไง
ไปฉี่ก่อนดีกว่า จะพูดไปฉี่ก่อนไหม
รู้ไหมว่าถ้าเราส่องกระจก หนึ่งชั่วโมงหรือเปล่าใช่ไหม
อืม
และเราส่องเราก็จะเห็นภาพและถ้าใครเห็นภาพเนี้ย เนี้ย
อ่ะอ่ะ
เฮ้ถ้าเราส่องกระจกเราก็จะเห็นภาพนี้เหมือนกัน
ยังไง
แต่ว่าแต่ละภาพที่เขาที่เขาจะเห็นผีมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เขาจะเห็นผีไม่เหมือนกัน
โอเค โอเค ไม่ต้องกอดปานักเออ
ลูกหัวผี
อ่ะไปนอน
ไม่เอาไปหนูหนู
อ่ะโอเค งั้น bye bye เพื่อนก่อน
บ๊ายบาย
bye bye
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย